รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้ผลผลิต คือได้นายกที่โง่ ที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาอีกครั้งหนึ่งโง่ได้ทุกวัน แล้วก็โง่บัดซบทุกวัน เขาอยู่มาห้าหกปีในประเทศไทยเจริญก้าวหน้าขึ้น คือเจริญโภคภัณฑ์กับเจริญเบียร์ช้าง เจริญจริงๆเป็นไปตามนโยบายแก้ปัญหาความยากจนของคุณสมคิด ความยากจนมันหมดไปจริงๆครับคือคนจนตายกันหมด ทำตรรกะวิบัติไปหมด แล้วบอกลูกหลาน ถ้าจะมามหิดล เลือกคณะไหนก็ได้ อย่าไปเลือกคณะรัฐมนตรีมันโง่ท้วนหน้า เศรษฐีขี่เฟอร์รารี่ชนตำรวจตายรอดพ้น ทหารปล้นประเทศได้เป็นใหญ่ เสมอปลาลอยหน้าไม่เป็นไร ตำรวจไทยมีไว้รับใช้โจร เราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอครับ ปัญหาสองมาตรฐานในกระบวนการ วันนี้เราแสดงออกด้วยความไม่พอใจของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานั้นมาจากการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นการยึดอำนาจที่มีพฤติกรรมเราเรียกกันง่ายๆว่าโจร ไปโค่นล้มรัฐบาล ของยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญ ร่างแรกก็ล้มลงไป แล้วก็ร่างใหม่ต่ออายุตนเองขึ้นมาได้ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็เรียกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้ผลผลิต คือได้นายกที่โง่ ที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้โง่ธรรมดา โง่ได้ทุกวัน แล้วก็โง่บัดซบทุกวัน พอประยุทธ์จันทร์โอชาได้มาเป็นประธานอาเซียนไม่ใช่ว่าเขาโหวตให้เป็นนะครับประเทศอาเซียนสิบประเทศ เขาได้เป็นเพราะเขาวนเวียนตามตัวอักษรก็มาถึงประเทศไทยพอดีตกเป็นที่นั่งของนายประยุทธ์จันทร์โอชา พอเป็นประธานอาเซียนปุ๊บ ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่า เราจะไม่ทิ้งใครอยู่ข้างหลัง เขาจะนำอาเซียนไปพร้อมๆกัน ปรากฏว่าลาวกับเขมรก็บอกว่าไม่ต้องบอกหรอกกูแซงหน้าประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว นายประยุทธ์หันหลังไปดูไม่มีใครแล้วประเทศไหนแล้วเพราะเองทำให้เศรษฐกิจตกต่ำต่ำสุดในเอเชียอาคเนย์ด้วยกัน ต่ำกว่าพม่า ต่ำกว่าลาวต่ำกว่าเวียดนามต่ำกว่ามาเลเซีย เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุให้เศรษฐกิจบ้านเราตกต่ำมาโดยตลอดตั้งแต่รัฐประหาร เพราะการรัฐประหารไม่เป็นที่ยอมรับ รัฐประหารได้ทำลายประชาธิปไตยทำลายความก้าวหน้าของสังคมลงไป นี่คือผลผลิตของรัฐประหารที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจของเราไม่ได้เจริญขึ้น ขนาดนี้นะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชายังบอกอีกว่า เขาอยู่มา ห้าหก ปีในประเทศไทยเจริญก้าวหน้าขึ้น ผมมาดูแล้วก็จริงอย่างที่ประยุทธ์ว่าจริงๆ ไอ้ที่เจริญเห็นแล้วมีอยู่สองเจริญเท่านั้น คือเจริญโภคภัณฑ์กับเจริญเบียร์ช้าง เจริญจริงๆ เพราะรัฐบาลชุดนี้เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับทุนผูกขาด ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจประการใดมีโควิดประการใดเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ได้ เจริญโภคภัณฑ์อยู่ได้เบียร์ช้างอยู่ได้ นอกนั้นชิบหายตายเกลี้ยง เป็นไปตามนโยบายแก้ปัญหาความยากจนของคุณสมคิด จาตุศรีพิทักษ์บอกว่าจะแก้ปัญหาความยากจนให้หมดไป ความยากจนมันหมดไปจริงๆครับคือคนจนตายกันหมด และคนจนก็ไม่มีแรงจะโผล่หน้ามาให้เห็น บัดนี้มันจนกันราบคาบจนติดดินแล้ว นี่ก็เป็นผลงานอันหนึ่งที่เกิดขึ้นจาก รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันนี้ และที่จะต้องมาพูดถึงกันก็คือว่า ผลผลิตจากรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์นั้นทำให้เราได้รัฐบาลแบบนี้ ดูสิครับ ทำตรรกะวิบัติไปหมด น้ำท่วม ก็เลี่ยงบาลีบอกว่าน้ำรอการระบาย ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยถูกข่มขืนก็บอกว่าที่ถูกข่มขืนเพราะ นุ่งโป๊ห่มน้อย พอน้ำท่วมก็บอกให้ไปเลี้ยงปลา พอคนสวนยางบอกว่าขอราคาดีหน่อยรัฐบาลประกันได้ไหมบอกถ้าถ้าอยากได้ดีๆไปขายในดาวอังคาร นี่แหละครับ ตรรกะประเทศชาติวิบัติหมดมันจึงแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย โควิด ก็เช่นกันนะครับ ที่มันระบาด ไม่ต้องโทษใครครับ คนแรกคุณอนุทิน ชาญวีรกุล พอนักข่าวไปถามว่า โควิดระบาดทำยังไง อนุทินบอกว่ามันก็เหมือนหวัดธรรมดา เคยทำอะไรกับหวัดก็ทำแบบนั้น นี่อนุทิน สุดท้ายก็ระบาดกันเกลี้ยง แต่ที่มันหนักหนาสาหัสอันนี้แล้วไม่มีใครรับผิดชอบเลย คือกรณีของสวนลุมพินีสนามมวย เห็นไหมครับ กลายเป็น super spreader ขึ้นมาทำให้โควิดระบาดอย่างกว้างขวาง ใครล่ะครับที่ดูแลสนามมวยพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ แล้วยังลอยหน้าลอยตาอยู่นะครับ หากินอยู่กับโควิด ช่วงมกราถึงกุมภาโควิดระบาดหนักหน้ากากขาด หน้ากากอนามัยขาดแคลนในท้องตลาดราคาพุ่งไปถึงชิ้นหนึ่งห้าสิบหกสิบบาท จุรินทร์ลักษณะวิเศษบอกว่า หน้ากากอนามัยเรามีสองร้อยล้านชิ้นเต็มสต็อกพอใช้จ่าย แต่ในทางปฏิบัติมันไม่เป็นเช่นนั้นมันหายไปหมดในท้องตลาดแม้กระทั่งโรงพยาบาลต่างๆก็ไม่พอ ไม่มีให้ สุดท้ายก็ต้องออกมาบอกว่า ไอ้ที่พูดไปว่ามีสองร้อยล้านชิ้นนั้น มันเป็นวัตถุดิบ เห็นไหมครับ สมองหมาปัญญาควายทั้งคณะเลยนะครับ แล้วบอกลูกหลาน ถ้าจะมามหิดล เลือกคณะไหนก็ได้ อย่าไปเลือกคณะรัฐมนตรีมันโง่ทั่วหน้า นี่แหละครับปัญหาที่เกิดขึ้นมันจึงระบาด แล้วเราจะทนใส่หน้ากากทำไมครับ พยาบาล จะทนทำงานหนักไปทำไมครับ คุณหมอจะทนลำบากทำงานหนักหน่วงเพื่อสู้กับโควิดไปทำไมครับ นี่ดีนะครับ โฆษก ที่ชื่อทวีสินเนี่ย มันไม่จบมหิดลอันนี้ดีหน่อยนะฮะ ขืนจบมหิดลแล้วก็เสียชื่อเสียงมหาวิทยาลัยนี้เป็นอย่างยิ่ง ทำเป็นคุณพ่อสอน กาดอย่าตก ไอ้ชิบหายพวกแม่งตกกันทุกคน แล้วไม่มีใครรับผิดชอบประเทศนี้ไม่มีใครรับผิดชอบ ทำชั่วประการใด ก็ได้ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ พี่น้องครับ มีปัญหาอีกอันหนึ่ง ที่หกปีที่ผ่านมาเป็นปัญหาของประเทศชาติอันนี้เป็นอย่างยิ่ง คือเรื่องความอยุติธรรม คดีตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจตัดสินอย่างจรวด ที่ตะกวดหนีคดี มันไม่มีหมายจับ ก็ บอสอยู่วิทยาจนคนล้อเลียนกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่ยังไงไม่ติดคุก ก็ต้องอยู่วิทยา มันเป็นอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐีขี่เฟอร์รารี่ ชนตำรวจตาย รอดพ้น ทหารปล้นประเทศได้เป็นใหญ่ เขมือบปลา ลอยหน้าไม่เป็นไร ตำรวจไทยมีไว้รับใช้โจร นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เราจะอยู่กันอย่างนี้หรือครับ ปัญหาสองมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมครับ นี่นะครับได้ข่าวว่าออกหมายจับนักศึกษาธรรมศาสตร์ทั้งหมดสิบคน ดำเนินการแล้ว รวดเร็ว ไม่มีหมายเรียกไม่มีการโอ้เอ้ เปรียบเทียบกับคดีอื่นนั้นต่างกันเลย หวังจะจับคนเหล่านี้เข้าคุก ปิดกั้นเสรีภาพของประชาชน ก็อยากจะเรียนให้คนที่กำลังคิดจับกุม ว่า มหิดลเราจะไม่ปล่อยให้เพื่อนเรา ต้องติดคุกติดตารางเพราะเหตุได้ต่อสู้เพื่อประเทศชาติเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศแห่งนี้ เราจะเป็นกำลังใจและจะต่อสู้จนกว่าพวกเขาได้รับความเป็นธรรมและนั่นหมายความว่าประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ ส่งเสียงโห่ร้องไปยังทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง ให้คนสามสิบคนณที่แห่งนี้ เป็นประจักษ์พยานว่าประยุทธ์ ประยุทธ์ วันนี้ จึงขอให้ท่านทั้งหลายนะครับ อย่าเพียงแต่เรียนในรั้วมหาวิทยาลัยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสรีภาพทางวิชาการเกือบจะไม่ได้พูดแล้วนะฮะเขาบอกว่า ไม่เหมาะไม่ควรในแง่นี้เพราะว่าสถานการณ์ไปขนาดนั้น แต่วันนี้ถือว่ามหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ มีเสรีภาพทางวิชาการรับฟังความคิดเห็น อันที่จริงถ้าเรารับฟังความคิดเห็นจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปิดกั้นเสรีภาพ เราไม่มีเสรีภาพเมื่อไหร่ เราก็มองเห็นความจริงไม่ได้ เราก็ไม่รับรู้ปัญหาใดๆ ประยุทธ์วันนี้ไม่รับรู้ปัญหาอะไรนะครับคนมาชุมนุม ก็บอกว่ามีคนหนุนหลัง ถามหน่อยในที่นี้ใครหนุนหลังเราครับ มีสุนัขตัวไหนมันหนุนหลังมีไหมครับ มันมีแต่พ่อกับแม่เรา มีแต่หัวใจของพวกเราที่หนุนหลังตัวเอง เรียกร้องให้พวกเรามานั่งอยู่ตรงนี้ เพื่อจะบอกว่าเราคือคน เราเป็นพลเมืองไทยที่ต้องการสิทธิเสรีภาพ เราต้องการความเป็นอยู่ที่ดี เราไม่ต้องการมีคณะรัฐมนตรีที่ไม่มีความรับผิดชอบ เราไม่ต้องการคณะรัฐมนตรีที่เป็น ใต้ตีนของกองทัพและตุลาการที่ครอบงำการเมืองไทยในขณะนี้ เราไม่ต้องการให้ประเทศไทยจมปลัก อยู่กับคาถาเก่าๆเพื่อจะรักษาประเพณีการปกครองแบบเดิมๆ โดยทิ้งปัญหาให้ลูกหลานต่อไป ผมเองนั้น ก็ถือว่าเป็นรุ่นพ่อแล้ว รุ่นผมก็ต่อสู้มาแต่เจอหกตุลาปราบปราม แต่เราก็ยังต่อสู้ แต่พวกผมนั้นก็ต้องไปบอกคนรุ่นของผมว่า ขอโทษ ที่ทำไม่สำเร็จและทำได้ไม่ดีพอ ปัญหาของประเทศชาติวันนี้ จึงมาตกเป็นภาระของคนรุ่นเรา ผมก็ปรารถนาว่า นิสิตนักศึกษามหาลัยมหิดลซึ่งเป็นคนชั้นนำของประเทศ ที่ถูกผ่านการคัดเลือกคัดกรองเป็นหัวกะทิเป็นประชาชนชั้นนำนั้น จะได้ใช้พลังแห่งความคิดสติปัญญา ออกมาต่อสู้ร่วมกับประชาชน ในวันนี้เพื่อกำจัดเผด็จการให้หมดไป และให้มันจบที่รุ่นของเรา ให้มันจบที่รุ่นของเรา ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณลุงสมยศด้วยค่ะ